นี่ทำที่สองต้นนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ป้าอ้อยก็จะมาให้ดูต้นบอนสองต้นที่ป้าได้มาโดยไม่ได้ซื้อมานะคะ อันนี้เป็นน้องเขาให้มาเมื่อคือเราแลกเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้คือเป็นนางไหมแล้วเขาก็มาเอาไกรทองประเสริฐของป้าเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้ตอนที่ได้มาก็วันที่ 11 เดือน 11 11 พฤศจิกายนนะคะ ก็เกือบเดือนแล้วค่ะ เกือบเดือนแล้วตอนที่เขาให้มาก็มี ใบเดียวค่ะ ใบนี้ใบเดียวนะคะ ป้าก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่า ตอนนั้นเรายังไม่มีเราก็ดีใจมากได้แบบ ได้มา บอกเลยว่าดีใจมากตอนที่ได้นางไหมมา เสร็จแล้วพอเลี้ยงมาได้ ประมาณ สัก20 วันใบสองก็ออกมานะคะเนี่ย ก็ คนที่น้องที่ให้มาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีแต้มเยอะดีนะ ดีแล้วที่มันมีแต้มเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแสดงว่าดูแลดีแล้วก็ถ้าแต้มเยอะขึ้นเนี่ยสีก็ มันจะมีราคาด้วยค่ะ นี่ส่วนใบสามออกมา พอใบสามออกมานี่แบบยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะเป็นแบบฮาร์ปมาเลยอ่ะ ดีใจมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงไว้เป็นต้นแม่นะคะเพราะว่านางไหมเนี่ยยังไม่มีกับเขาเลย ค่ะ คือต้นไม้เนี่ยถ้าเราใส่ใจดูแลนะคะบำรุงเขาดูแลเช้าเย็นเนี่ยต้นไม้เขาก็จะออกความสวยงามมาให้เราตลอดเลยค่ะ ตอนแรก ก็คิดว่าจะไม่รอดเหมือนกันเพราะได้มาก็ มีใบเดียว เราก็มาเปลี่ยนดินนะคะ มาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่ นี่ไม่ถึงเดือนนะคะประมาณ 28 วัน เกือบเดือนนะคะได้3ใบเลยนะคะนี่ค่ะนางไหมนะคะ ชอบค่ะเลี้ยงแล้วสวย ใบใหญ่ก็ยังสดใสอยู่นะคะ แต่ใบที่ใบใหม่เนี่ยเป็นสีแดงเข้มเลย ส่วนต้นที่สองนะคะ อันนี้มีคนถามมาเยอะว่า คือเห็นที่ป้า ถ่ายไว้ให้ดูแล้วเขาก็เห็นแล้วเขาก็ชอบกัน มากเลยอันนี้เป็นพี่ข้างบ้านเขา เห็นว่าเราเนี่ยชอบต้นไม้เขาก็เลยให้มาเขาบอกว่าเป็นบอนโบราณที่เขาปลูกมานานแล้วค่ะแต่เขาก็ไม่ทราบชื่อเพราะว่าเขาก็ จำไม่ได้นะคะส่วนมากคนจะจำกันไม่ค่อยได้ถ้าเป็นบอนโบราณ เนี่ยสีเขาก็จะมีแต้มๆ เป็นแบบเปอะเลอะเทอะหน่อยคือสีจะแบบเปอะๆอะค่ะเป็นสีเลือดหมูเปอะๆแล้วก็มีแต้มสีขาว กระดูกก็จะเป็นสี สีออกเลือดหมูนะคะ ออกเลือดหมูเข้มๆก้านก็จะเป็นสีดำเลยนะคะ ดูก้านเขานะคะ สีดำเลย ได้มาประมาณเดือนพฤศจิกายนเหมือนกัน ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ เสร็จแล้วเลี้ยงไปเลี้ยงมาเราก็จะได้ ใบสองขึ้นมา ใบสองนี่ก็เพิ่งออกมาได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ตอนออกมาใหม่เนี่ย สีเขาจะออกเป็นสีแดงมากเลยค่ะ และข้างหลังใบอ่ะที่เคยบอกให้ดูอ่ะ เขาจะเป็นเหมือนเส้นเลือด ข้างหลังกระดูกมันจะเป็นเหมือนเส้นเลือดเลยนะคะ เส้นเลือดของเหมือนไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงร่างกายเราอะไรเงี้ย สวยค่ะ ต้นนี้ก็สวย แล้วก็มีคนถามมาเยอะว่าจะขายไหมต้นเนี้ย จะให้ราคาแบบดีเลยค่ะ แต่ว่า ป้าก็ได้มาต้นเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ พี่ที่เขาให้มาเนี่ยเขาอยู่แถวๆบ้าน ถ้าเกิดเขามาเห็นหรือว่าเขามาถามหาเนี่ย ป้าก็ไม่รู้จะบอกว่าไง ก็เลยกะว่าเลี้ยงไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิด มีหัวหรือว่าพอจะผ่าได้เนี่ยก็ ป้าก็จะผ่าแบ่งปันนะคะ เพราะ ก็มันก็สวยจริงๆ นี่กำลังจะออก อีกอันหนึ่งนะคะ หน่อที่3 เป็นไม้ที่แบบคิดว่าต้องเป็นต้นใหญ่แน่ เพราะว่าเขาแข็งแรงมาก ใบก็แข็ง นี่ค่ะ สวยนะคะ ชอบ ถ้า ท่านผู้ชมรู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรหรือว่าชื่อว่าอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ตอบมาด้วยนะคะ ก็อยากรู้ชื่อเหมือนกันว่ามันเป็นชื่ออะไรอะค่ะ เพราะว่ายังไม่รู้จักชื่อเลย ก้านนี่จะสีดำเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็น บอนที่มีก้านดำเนี่ย จะเป็น ต้นไม้ที่แข็งแรงจะเป็นบอนโบราณนะคะ ส่วนของป้าเนี่ย ของป้าก็จะเป็นพวกไกรทองประเสริฐกับขุนศรีโคจคงเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ อันเนี้ยจะเป็นหลักๆ และที่ แบ่งปันอยู่ก็คือจะเป็นพวกเนี้ยไกรทองประเสริฐกับขุนศรีโคจคงนะคะ ก็จะมีสีสวยงาม ให้ดูนะคะ แล้วก็ ที่แบ่งปันไปบ้างแล้ว คนที่ได้ไปแล้วก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเขาก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู ว่าโตขึ้นมีสีบ้างหรือยัง ส่วนอันเนี้ย ป้า ก็เพาะไว้เป็นชุดที่2แล้วนะคะ ก็พร้อมที่ จะส่งได้ค่ะ นี่ค่ะ ที่เพาะไว้นะคะ ที่เราผ่าหัวเพาะไว้ก็คือ ไกรทองประเสริฐนะคะ กับขุนศรีโคชคงค่ะ อันนี้ก็พอจะเริ่มแบ่งปันได้แล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเอาไปดูแลต่อ หรือว่าจะติดบ้านไว้สักต้นสองต้น ก็ติดต่อป้ามาได้นะคะ ตามเดี๋ยวป้าจะให้เบอร์โทรไว้ หรือว่าทักไลน์มาในข้างล่างนั้นเลย ในลิงก์นี้นะคะ ส่วนต้นนี้คนที่ถามมานะคะ เอาไว้ถ้าเกิดป้ามีหัวผ่าหัวแล้วป้าจะแบ่งปันนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย